ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน หนึ่ง ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Giorno Plus ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มันเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ในแบบ World Premiere Launch หรือเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา มันคือรถออโตเมติกแนวโมเดิร์นคลาสสิกในสไตล์ High Fashion มาในคอนเซปต์ The New High ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า สังเกตดูจะเห็นว่า Honda ไม่ได้ใช้คำว่ารถแฟชั่น เอ ที เหมือนที่ผ่านมา แต่ใช้คำว่าออโตเมติกแนวโมเดิร์นคลาสสิกชัดเจนนะครับว่าเป็นการประกาศท้าชนกับ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected มี สอง รุ่นย่อยให้เลือกใช้ ประกอบไปด้วย Giorno Plus Brake ซี บี เอส ซึ่งดิสเบรกหน้าจะมีลูกสูบเดียว เปิดราคา หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีสี่สี เหลืองดำ ขาวดำ น้ำเงินดำ และเขียวดำ รุ่นที่ สอง Giorno Plus Brake เอ บี เอส ดิสเบรกหน้าจะมี สอง ลูกสูบ เปิดราคา หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มี สาม สี ประกอบไปด้วยสีขาวดำ แดงดำ และเทาดำ นอกจากนี้แล้ว Honda ยังมีรุ่นพิเศษในแบบ Special Edition โดยสำนักแต่ง เอช ทู ซี ของ Honda มี สาม รุ่นย่อยให้เลือกใช้กัน เริ่มจาก Giorno Plus Bianco Pearl Edition เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท Giorno Plus Glamorous Nero Edition เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท Giorno Plus Ruby Lusso Edition เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ทั้ง สาม รุ่นย่อยจะมีสไตล์ตกแต่งที่แตกต่างกัน Honda จัดโปรโมชั่นพิเศษ หมื่น คันแรกแถมฟรี Honda Service Premium Package ตรวจเช็คระยะฟรีตลอด สอง ปี หรือ หมื่นแปดพัน กิโลเมตร นับเป็นการเปิดศึกรถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติก แนวโมเดิร์นคลาสสิกครั้งสำคัญของ Honda ในคราวนี้ โดยมีการเตรียมแผนจะเปิดตัว รถในขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี อีกหนึ่งรุ่น ซึ่งจะมาในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกเช่นเดียวกับ Giorno Plus กำหนดการเปิดตัวอย่างเร็วก็คือในช่วงปลายปีนี้ อย่างช้าคือต้นปีหน้าครับ ใครที่คิดว่าต้องการรุ่นที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่กว่านี้ อดจะรออีกสักแป๊บหนึ่ง ไม่นานเกินรอครับ สำหรับ Giorno Plus รุ่นใหม่ ใช้เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ สี่ วาล์ว พื้นฐานเดียวกันกับ Lead หนึ่งสองห้า คุณผู้ชมส่วนใหญ่คงทราบไปแล้วนะครับว่า Lead หนึ่งสองห้า นั้น ผลิตจากเวียดนามนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย แต่ว่า Giorno Plus ผลิตเครื่องยนต์ในประเทศไทยของเรา แม้จะมีพื้นฐานเดียวกับ Lead หนึ่งสองห้า ก็ตาม แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันอยู่หลายจุดด้วยกันครับ Honda มีการปรับเซตเครื่องยนต์ใหม่ tune up หรือ แมพปิ้ง การจุดระเบิดใหม่ และมีการปรับท่อไอเสียให้สอดคล้องกับกำลังของเครื่องยนต์ที่แตกต่างกัน โดยในช่วงต้นกับช่วงกลาง อัตราเร่งของ Giorno Plus จะใกล้เคียงกับ Lead หนึ่งสองห้า แต่ว่าความเร็วปลาย หรืออัตราเร่งในช่วงปลาย Giorno Plus จะเหนือกว่า Lead หนึ่งสองห้า เล็กน้อยครับ ภายหลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว Honda ก็เชิญสื่อมวลชน ร่วมทำการทดสอบ Giorno Plus ในเขตกรุงเทพมหานคร ระยะทางประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลเวิลด์ใจกลางกรุงเทพมหานคร ผ่านการจราจรที่ติดขัด ถนนสุขุมวิทออกไปยังถนนเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา เพื่อต้องการทดสอบความคล่องตัวของรถรุ่นใหม่ มันสามารถซอกแซกผ่านการจราจรติดขัดได้เป็นอย่างดี ผมลองขับพลิกซ้ายพลิกขวา มุดไปมุดมา น้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ไม่ถือว่าหนักเลยครับ มันให้ความพลิ้วและความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยม บวกกับอัตราเร่งในช่วงต้นช่วงกลางที่ดี จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น มันสามารถเร่งได้อย่างรวดเร็วทันใจ จากการทดลองแช่ความเร็วสักระยะหนึ่ง Giorno Plus ทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่าเสียดายว่าการจราจรนั้นค่อนข้างติดขัดครับ คิดว่า top speed ที่ทำได้จะมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนครับ อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร หรือ หนึ่งจุดเก้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เป็นการทดสอบภายใต้มาตรฐานไอเสียระดับ เจ็ด โดยสถาบันยานยนต์ สำหรับรูปแบบดีไซน์ของตัวรถในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนั้น ให้ความสวยงามกลมกลืนตั้งแต่หัวจรดท้าย ไฟหน้า แอล อี ดี กรอบภายนอกทรงแปดเหลี่ยม แต่ว่ากรอบด้านในเป็นทรงกลม มีไฟ แอล อี ดี สองชั้น ชั้นบนชั้นล่าง ชั้นละสองดวง และมีไฟ ดี อาร์ แอล คาดกลางไฟหน้า ไฟท้าย แอล อี ดี เช่นกัน แต่ว่าไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดไส้ กุญแจแบบ smart key หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ แอล ซี ดี คล้ายๆกับหน้าจอของคลิก หนึ่งสองห้า คอนโซลข้างซ้ายจะมีช่องเก็บของ ข้างในมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A สามารถเก็บของได้มากพอสมควรครับ ส่วนเบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กล่องเก็บของใต้เบาะนั่ง หรือว่ากล่อง U-Box ความจุ สามสิบ ลิตร เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ ซึ่งจะเล็กกว่ากล่องเก็บของใต้เบาะนั่งของ Lead หนึ่งสองห้า ที่มีความจุ สามสิบเจ็ด ลิตร การที่ Lead หนึ่งสองห้า สามารถทำกล่อง U-Box ที่มีขนาดใหญ่ได้ ต้องอาศัยการลดขนาดวงล้อหลังจาก สิบสอง นิ้วเหลือ สิบ นิ้ว แต่ว่า Giorno Plus นั้นใช้วงล้อหน้าหลัง สิบสอง นิ้วเท่ากัน และมีขนาดยางที่ใหญ่กว่า โดยยางหน้า หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ และยางหลัง หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ จะใหญ่กว่าของ Lead หนึ่งสองห้า หนึ่งเบอร์ครับ จุดที่หลายคนชื่นชอบก็คือถังน้ำมันอยู่ด้านหน้า ความจุ ห้าจุดสี่ ลิตร ฝาถังน้ำมันอยู่ที่คอนโซลกลางหว่างขา เวลาเติมน้ำมันไม่ต้องลงจากเบาะครับ รุ่นเบรก ซี บี เอส จะใช้ดิสเบรกหน้าแบบ หนึ่ง ลูกสูบ ส่วนรุ่นเบรก เอ บี เอส นั้นดิสเบรกหน้าเป็นแบบ สอง ลูกสูบครับ ในขณะที่เบรกหลังนั้นเป็นแบบดรัมเบรกทั้ง สอง รุ่น บทสรุปสั้นๆของ Giorno Plus จากการทดลองขับขี่ในเขตกรุงเทพมหานคร ผมมีความชื่นชอบเรื่องของรูปแบบดีไซน์ ในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก ให้ความเรียบหรู ดูดี ตำแหน่งท่านั่งสบายๆ พื้นที่วางขาเหลือเฟือครับ อัตราเร่งถือว่าทำได้ดีทีเดียว จาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย มาไวมาก ผมเชื่อว่า Giorno Plus จะเป็นกระแสใหม่ ที่วัยรุ่นเมืองไทยจะนำไปตกแต่ง Modify ทั้งเรื่องของความเร็วความแรงและความสวยงาม เรื่องราวของ Giorno Plus ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของมันกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน